สวัสดีครับ
สอนแล้วลืม
สอนอย่างอื่น
ครับวันนี้ก็โชคดี
ล
สำหืรับกลุ่ม
ม ความจ
โกโก้ ลูกกตัญญู อีสานที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ วันนี้ผมก็ยังอยู่ ที่บึงกาฬ เพราะมาส่งรอบที่สาม
ำไม่ก็ไม่ไกล
นะครับ มาส่งต้นโกโก้ข้าราชการ ครูนะครับ เอกคณิตศาสตร์ แฟนผมก็
สบายเลย
ทางภาษาไทย แต่เราเป็นลูกเกษตรชาวนา อันนี้ก็ชาวไร่ ยาสูบนะครับที่โขทัย นะครับ ก็มาให้ความรู้กัน การปลูก พืชต่างๆ ครับ สวัสดีครับ
ครับ
โอ้โห มีความสุขกันเนาะ
ครับ
แต่จริงๆทีมงานเรามากกว่านี้เนาะ
ครับผม
เพราะว่าต่างคนก็ต่างทำงานกันบอกบอกบอกชื่อฮะ
ชัยชาญครับ
อ่า
ทวีชัยชาญครับ
อยู่ที่ไหนฮะเนี่ย
อยู่ที่โป่งเปือยหมู่สอง
บึงการ
อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬครับ
เว้าเล่าว
เออจังหวัดบึงกาฬ
เอา ว่าวเล่าว่าวเล่า
โอ้ว่าลาวโอ้อาจารย์บอกกันว่าลาวกันเลยพูดไทยกับ
เล่า
เอาไหมเอาไหม
อาจารย์ หลงพูดไทยกับ
อ่าอ่า
เขาก็อยู่จังหวัดบึงกาฬครับเดี๋ยวนี้อยู่จังหวัดบึงกาฬบ้านโป่งเปื่อยครับ
อ่า อ่า อ่า
อ่า
บ้านโป่งเปื่อยบ้านผมก็
เอาไหมเอาไหมเอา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 ซื้อไหมเอาซื้อไหมบอกซื้อไหม
ทวีไซสารครับ
เอ อ
ทวีไทยสารครับ
เออ
ทวีไซสาร
เออ
อยู่โป่งเปื่อยหมู่สอง
เออ เออ
หมู่สอง
แล้วภรรยา
ค่ะอยู่โป่งเปื่อยคือกันล่ะค่ะ
อ่าชื่ออะไร
สอนค่ะ
ชื่อสอน เอ๊ะสอนกันอยู่เลยป่ะเนี่ย
สอนดีสอนเนี่ย
ใครสอนใครใครสอนใคร
เนี่ยสอนละสอนถึงได้ดีไง
โอ้ใครสอนใครครับ ต่างคนต่างสอน
เอาละมาเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออนี่แหละสอนนี่แหละสอน
ลองสอนผมบ้างที่มาใกล้ๆมาใกล้ๆลองสอน
สอนดี
อาจารย์
ผมบ้างที่ทำไมขึ้นอย่างนี้แล้วก็ไม่เห็นมี
เออ อืม
แมลงก็ไม่กิน
อ่า
ถุงก็ไม่คุมเอา
สอนสอนเกษตรกร
อ้าว
เพราะว่าเราต้องดูแลเขาครับ
อ่าทั่วประเทศ
ดูแลเขาเบิ้งเขาเพราะว่าเราเขาเบิ้ง
อืม
อ่ะ
กำกับเขา
อ่ะ
อืม
ปุ๋ยเขาก็ใช้ตามประมาณที่อาจารย์บอกที่รองพื้นก็ ขุดหลุมเวลาเราปลูกแล้วก็
อ่ะ
เวลาเขาปลูก เขาก็ก้นหลุมตามที่นั่นแหละครับกับ
เออ เออ
ปุ๋ยคอกครับที่ผมรองพื้น
เออปุ๋ยคอกเออ
อ่ะ
ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยปุ๋ย
ใช่ปุ๋ยคอกได้กับปุ๋ยท้องร่นที่อาจารย์แนะนำมา
โอ้ปุ๋ยท้องล้นเออ
ปุ๋ยท้องร่นรองพื้นอีกตัวหนึ่ง
เพราะ เออลองพื้น
อ่ะ
ครับ
บ่เป็นห้องก้น
เขาก้นปุ๊บ ท้องพื้นเขาก็
เออ
เอาใส่แล้วก็โกบเขากาเสมอครับนี่เสมอพื้นตัวนี้ล่ะไอ้ตัวเบ้ามัน
อ่ะอ่ะ อ่ะ
เออ
อ่ะ
เขาเสมอกับพื้นดินของเขา
เบามันเออ
อ่ะ
อืม
เขากบดินเขา
อืม
บัดนี้ใบไม้ใบอะไรเขาก้นกบเขาหากันรวดเขากวดเขามาใส่มันจะเป็น
เออ เออ
ไอ้ขี้กระเดือนมันเป็นปุ๋ยของมันเองขี้กระเดือนที่เขาไปอ้ยู่
โอ มีขี้กระเดือนด้วย
ที่จะเดือน
ครับขี้กระเดือนจะเขาไปอยู่เขาก็ถ้าคนดูมันสิมีครับ
เอาละเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถามเป็นขั้นตอนเลยนะเพราะว่าคนที่เขาปลูกเนี่ยบางคนเขาปลูกสามเดือนสูงเท่าไหร่นะ
อืม เหมือนสารวันเตี้ยลงเตี้ยลง
<laughs> ไปเจอกันมาแล้ว เอาละ มา มานั่งคุยกันเลย
อืม
อันนี้
จับเข่าคุยกัน
ตอนแรกเลยเนี่ย ขุดหลุมประมาณกว้างเท่าไหร่
กว้างประมาณสี่สิบเซนห้าสิบเซนแล้วแต่รากยางมันเยอะไหมไม่เยอะไหมพอเราเอาใส่ได้
โอ้อ๋อ อันนี้ปลูกในละในในในสวนยาง
เขาใส่ในในใน ในสวนยางครับ
เอาละ
ความ
อย่าพูดตามผมสิ <laughs> เฮ้ย เราก็พูดอยากพูดเป็นว่ะ
ครับครับครับ
สามสิบสี่สิบห้าสิบเซน
มันลึง
มันตามที่จริงนี่อาจารย์เขาติใส่สี่สิบเซนหรือห้าสิบเซนแล้วแต่
เออ
ลึกลึกลึก
หลุม ลึกประมาณประมาณสี่สิบเซนสามสิบเซนสามสิบเซน
ไปไทยแล้ว <laughs> อ๋อเท่าเท่ากัน
อาจารย์ประมาณสาม สามสิบเซนหรือสี่สิบเซนหลุมเบ้าเขาเขา
เออ
เขาจะเอาไอ้ขี่งัวเขานี่จะพุ่งกี่นึง
เออ
เขาจะมาเทลงซะก่อน
เออ
วันนี้แล้วเขาต้องคลุกเข้ากันกับดิน
เออ
คนเข้ากันให้มันได้ที่กัน วันนี้เขาก็กวาดเขาเลยเอามาถมดินที่เขาเอานาเทิงออกแล้วเขาจะกวาดเขามาถมถมถมให้มันสูงซะก่อน
เอา อ๋อดิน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 
กวาดเข้ามาถม
เขามากวนที่นึงอีก
เออ
มากวนพอหลมเบ้าอันนะแล้วนาดินนี่ให้มันพอดีกัน
เออ อ่ะ
พอดีกันปุ๊บ เขากวนเข้าไปพอดีเขาก็เอาไอ้ปุ๋ยท้องร่นที่อาจารย์แนะนำมัน
อ่ะ
เขาออกมาห้องพื้นอีก
ใส่เยอะไหมใส่เยอะไหมไอ้ปุ๋ยท้อง
ช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งครับ
ช้อนเดียว โอ้อันนั้นปุ้งกี่อันนี้
ช้อนช้อนหนึ่ง
ช้อนกินข้าวนะ
ช้อนเดียวเว้ยเว้ย
บอปลูกใหม่ๆ
ซ่อนแกง
ใช่ใช่ใช่
ครับปลูกใหม่ๆเขาติห้อย
ช้อนแกง
ซ่อนแกงซ่อนแกง
อ้อมที่อาจารย์บอก
เออ
ช้อนแกงหนึ่ง
อืม
เขากับโรยลงเขากับคนคนคนคุกคุกคุกกับดินนั่นตัวนั้นละ
อ่ะ อ่ะ
เขาก็ค่อยปาดเวลาปาดก้นถุงที่ ถ้าหากมันบกแก่หากที่อาจารย์มาต้นต้นรุ่นนี้มันบกแก่เลย
เออ
ผมสั่นถุงออกเลย
เออ
เออ
พอยกปุ๊บจับปุ๊บ
จับดากจับดาก
หลากมันก็เอาใส่ไปรดนะ
จับดากสั้น เออ
เออ
เพื่อนว่าจับดากดากสั้นนั่นน่ะ
เอาใส่ มันก็เขาก็กบกบกบให้มันเสมอพื้นนี่ละ
เออ
มันที่หลังมันนี่ใบไม้ใบหยางโลนใส่พวกหญ้าพวกหยางผมมากบพอเล็กพูนเขามันเพราะว่าหนาฝน
อ๋ออันนี้มาพูนทีหลังแต่พูนนานนะยังเนี่ย
พอ ครับ เพราะว่ามันหนาฝนมาพูนที่หลังอีกมาคอยมันขึ้นไปเรื่อย
แต่แต่พูนไกลๆ
ครับ
ไม่ได้ไปยุ่งที่ตรงนี้
วันนี้ ครับบ่ได้ยุ่งมันตัวนี้เขาบ่ยุ่ง
อ๋อตรงเนี้ย
ครับ
พูดรอบ
นะ
เขากบเขามาเขาเขาสกัด
นอกรอบนอกเอารอบรอบนอกกบเขา
สกัดต้นยางครับสกัดรากยางนี่
อื
สกัดออกไว้ออกไว้เรื่อยๆให้มันกว้างออก
ม เหรอโอ้โห
เพราะว่านาอันนั้นมันเขากับที่ใส่ระดับน้ำยศนี่มันสีขังอยู่ตัวเนี้ย เขาใส่ปุ๋ยใส่อย่างเขาวานอ้อมก็ได้ครับมันใหญ่มันอ่ะเขาสิวานโรยอ้อมขอบมัน
อ๋อ ครับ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  ครับ
เนี่ยโรยตามขอบ
มันมันสีสวยของมันมันมันสีขึ้น
โรยตามขอบ
โอ้นี่วิธีการ
ขึ้นของมัน เลยเวลาเขามีปุ๋ยคอกเขากับโรยเลยนะฝนนี่มันมันสิซึมเข้าไปของมันมันสิมันไหลตกอยู่ตัวนี้ล่ะมันสิเป็นปุ๋ยอ้อมมันสิ
อื ม
ใช่ใช่สวยมากสวยมาก
หากินของมันเอง มันเลยสิหากินของมันครับ
สุดยอดเลยครับเอาล่ะครับ
แล้วแล้วฉีดฮอร์โมนอะไรบ้างคะเนี่ย
ฮอร์โมนกับที่อาจารย์ให้ที่อันมาฉีดไอ้ของ
โอ้ใบสวย
เจซีสามศูนย์หนึ่ง
อันนั้นแหละ
เจ ซี สามศูนย์หนึ่งกันนะย่าแค่นี้เองไม่มีอย่างอื่นมาปนเลย
ครับแล้วก็มาฉีด ครับ ครับ
ฉีดช่วงไหน
ครับอ้าว
ฉีดช่วงเย็นบางทีก็ฉีดตอนเช้า
ครับ
ตอนเช้านะคะ
แล้วกี่วันกี่วันฉีด
ตอนเช้า
อาทิตย์ละครั้ง
ตอนเช้านะคะฉีดฮอร์โมนอะ
โอ้ช่วงฝนตกไม่ได้ฉีดนานแล้วอาจารย์ <laughs> นานแล้วมันฝนเร่ง
เอาล่ะครับ ครับทีนี้ก็เป็นการ
เพราะว่าโครงการเราฝนตกดี
มันฝนเร่ง
สรุปนะฮะ ในการปลูกถ้าเราเอามูลสัตว์ใส่แต่เราต้องขุดกว้าง
ขุดกว้างครับ
ประมาณ สี่สิบห้าสิบ
ทบไปเรื่อยๆ
แล้วลึกประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ เอาใส่ด้านล่าง
ผสมให้เข้ากันก่อนดิน
แล้วก็เอาดินใส่แล้วก็เอาพวกใบไม้เอาอะไรใส่
ภูเขา
แล้วให้กบด้วยดินให้มันห่างจากที่เราจะปลูก เพราะว่าเอออันนี้ก็มีประมาณสักคืบหนึ่งแล้วปลูกอยู่ตรงนี้ พอเสร็จแล้วก่อนที่จะปลูกใส่ปุ๋ยชีวภาพอินทรีย์ชีวภาพนะครับ คือทองล้น ก็ใส่
ช้อนหนึ่ง
ช้อนเดียวแค่นั้นแล้วก็ใส่แล้วก็ไปใส่
ช้อนเดียว
จริงๆแล้วต้นนี้เนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย
อันเนี้ย
ผมมามันอยู่แค่นี้
เอออาจารย์มาเมื่อเดือนที่แล้วเนาะ
อ่าเดือนที่แล้วที่ผมมานะฮะ
อาจารย์มา
แล้วอันนี้
มันพุ่งขึ้นมัน
อันนี้ มันขึ้นมาสูงมาก
อาจารย์ไปเบื้องต้นนั้นแบบน้อยก็ต้นนี้แบบ
แต่จริงๆแล้วต้นมันเล็กนะ แต่ตอนนี้ไร่ของคุณทวีกับคุณสอนเนี่ย งามทุกต้นเลย
ถามทุกต้น
เพราะวิธีการ ตรงนี้เห็นเขาพวนเขาไม่ได้พวน
ใกล้
แบบ
เอาอ้อมสกัด
ใกล้นะฮะตรงนี้นี่
สกัดต้น
อ่า
ขุดรอบนอกเข้า
สกัดรากยางสกัดรากยางไว้
ครับทีนี้รู้วิธีละ รู้วิธีในการทำละมาชมครับมาชมต้นอื่นครับครับ
เอาสกัดไว้เลย ว่า เพราะว่ามัน หากมันสิชั่วเขามา
อ้าว อ้าวคุยกันไปตามปกติเลยครับใครจะถามอะไรตรงไหนถามเลยครับ
หากมันหลายเลยอาจารย์
กลุ่มเรานะฮะ โอ้โหเนี่ย
รากมันสิเข้ามาแต่ว่าผมไม่ได้ใบบัวได้ปวนปวนมาต้องปวน
อืมอืม
ข้างในไม่ได้กวนเลย
บ่ปวนเพราะว่า
อืม
เอาข้างนอกกบเข้า
เขาสกัดอ้อมอ้อม
ข้างในห้าม
อืม
เขาจะพุดพุด
แตะ
อ่าไม่ได้แตะ
ขึ้นไป
แล้วใส่ใส่
พวกใบไม้มาแล้วจะถมไปเลยกบไปเลย
แล้วเราใส่ปุ๋ยครั้งที่สองยัง
ใส่แล้วครับ
เออครับครับเนี่ยสวย
ใส่แล้ว
เมื่อก่อนนี้มันอยู่แค่นี้นะที่ผมมา
ครับ อันนี้ของอาจารย์มาเบิ่งต้นไงตื่นแล้วแบบนี้น้อยกันซุ้มนี้แบบนี้
โอ้โห ทุกต้นเลย
สวยมาก
ต้นท้ายๆต้น
อ่ะไปไปดูทางนี้
แล้วมันบ่แหก
ถ่ายยาวๆเลยโจ้ถ่ายยาวๆ
ไปดูทางนี้มั่ง
น้อย
โอ้โหสวย
สุดแถวไปเลย
ใกล้ใกล้นี่มันบ่แหกบ่
ใจก็ไม่แหบด้วยเออ
ถ่ายยาวๆไปสุดแถวไป
เอาช่วยเพิ่นก็บ่กวน
เออ
กู้คือหยัง
แล้วผมชอบตรงนี้ครับ
นี่ครับนี่ไง
มันไม่มีแมลงกวนเนี่ยเนี่ยแมลงก็ไม่กวน
นี่นี่นี่ซัดเดียวนี่ซัดเดียว
เออ
ขึ้นซัดเดียวได้นี่ปื๊ด
เนี่ยใบมันอาจารย์
ครับครับครับใบโอ้โห
ใบใบมันทำไมใหญ่เนี่ยใบมันน้ำปงขึ้นมาใหม่เลยอาจารย์เนี่ย
อ่ามาดูมาดูมาดูโอ้โหใบต้น
ใบมันใหญ่
ใบนี้นะ
นี่ไหมอาจารย์
เพราะมันมีหลายสายพันธุ์ครับ
มันพันแบบไหนสันนี่
นี่นี่มันมีหลายสายพันธุ์เอี้ยนนี้เป็นสีแดงฮะ
ใบใหญ่ ครับ
เป็นสีทับทิมเนี่ยครับ
โอ้
โอ้โหใบ
ใบบอกก็เริ่ม
ไหนลองเอาศอกวัดสิ
ต้นประมาณ
สมควร อันนั้นหนึ่งศอกตัวอันนี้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 
สี่สิบสี่สิบสี่สิบได้
โอ้ ศอกกว่า
เดี๋ยว
สี่สิบได้
สวยสวยสวย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนไหนไหนเอาไปดูต้นนู้นดูต้นนู้นมา
เดี๋ยวว่าตัวกินใบ
ต้นอาจารย์มาเบิ่งที่แรกต้นนี่ยังน้อยก็งูนะมันขึ้นขึ้นมัน
โอ้แล้วไม่มี เออมันน้อยอ่ะ
ไม่เนี่ยสุดนี่
อืมมันขึ้นของมัน
ถ่ายยาวๆไปสุดแถวเลยโจ
มาดิ
เนี่ยเนี่ยมัน
เนี่ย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 
สวยสวย
เขาเนี่ยเนี่ยสกัดไม่ไหมสกัดเมื่อเช้านี้
เนี่ยเนี่ย เนี่ย อ่าวิธีการวิธีการวิธีการ
ว่าหากมันหุ่ม เนี่ยรากมันลุ่มไหมอาจารย์เนี่ย
เออเออ
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย ผมไม่ได้กวนเลย
เนี่ยเนี่ย
ผมสกัดไว้เลยอาจารย์เนี่ย
อ๋อ มาดูแล้วครับอันนี้เขาเขาเพิ่งทำนะ
เนี่ย เนี่ยผมทำเมื่อเช้านี่นะ
อ่าเขา
ว่ามันรากมันเข้ามาผมสกัดหากยางไว้
แถวนี้เขาเรียกจกใช่ไหม
ครับเอาสกัดไว้เลย
จกนี่ โอ้แต่ตรงนี้ไม่ได้กวน
เอาดินเขามาถมแล้วมันมันสิเปื่อยไปหรอกดินตัวนี้
เอ อไม่ได้กวนเขาทำไกล
มันไม่กวนมาเลยมันไม่ต้องกวนเนี่ย
อาจารย์อาจารย์
ๆเพื่อเพื่อตัดรากยาง
อาจารย์ กันรากยางเนี่ยเนี่ย กันกันกันรากมันไว้
เออ
อืม
ผมทำเนี่ยตอนนี้ผมไม่ได้ใกล้มันเลย
อ๋อการลากยางไม่ให้มายุ่งกับไอ้ต้นโกโก้
อ่า เออ
เออครับมันบ่ได้แย่ง
รอบรอบ
โอ้สวยสวย
กินปุ๋ย
รอบไหนไม่ได้กวนเลย
เออรอบ
กันบ่
รอบ
ในไม่ได้
บ่ควร
อ๋อตัดลากยาง
สกัดรากยาง
สกัดสกัดสกัด
ตัดสกัดรากยาง
สกัดราก
อ่า
ไม่ให้เข้าไปหาเขา
ยาง ไม่
ไม่ให้ไปแย่งกินปุ๋ย
เออ เออไม่ให้ไปแย่งปุ๋ย
ว่าน่ะรากยาง
อ่า
กับโกโก้
อาจารย์
อ่
อืม
รากยา
า
สุดยอดนี่คือวิธีการ
งผมสกัดไว้นี่ สกัดไว้อาจารย์หนึ่งบ่ได้ไปกวนมัน
เนี่ยครับ ครับตอนนี้ก็เป็นวิธีการของแต่ละคนที่มีความคิดและพัฒนาวิวัฒนาด้วยตนเอง
ครับ นี่น่ะรากยางมันเข้าไปกินนะ รากยางมึงเนี่ยสกัดไว้มันเข้าไปกินมันถือว่าไง
ครับ เออ
มันนี่เป็นปุ๋ยมันนี่หากยางที่เน่า <laughs> เดี๋ยวเปื่อยไปเอง
เอ อนั่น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 
หากยางนี่เพราะว่ามีใบไม้ใบหยังเนี่ยกบเข้าไปเลยหญ้าเหยื่อกบเข้าไปเลย
เนี่ย
อืม
นี่มัน
เป็นภูมิปัญญานะเนี่ย
มันเกิดบ่ได้เด้อาจารย์
อ่าใช่เป็นภูมิปัญญา
อาจารย์นี่
อย่างหนึ่งของแต่ของแต่ละคน
แต่ว่าหญ้านี่เก้นี่เกิดบ่ได้เพราะ
อืมเนี่ย
โห
ว่าเขา
แต่ก่อน
เนี่ยเนี่ย
เอาดิน
แต่ก่อน
เนี่ย
กบเข้าไปมันสิเน่าไปเลยมันมัน
แต่ก่อนต้นเล็กๆเองเนี่ย
ใช่แถวเนี้ยต้นเล็ก
ขึ้นบ่ได้ใกล้ๆเขาเอา
อ่า
ผ่ามาปกอันใบต้นไม้มันขึ้นบ่ได้
ตอนนี้มันโตเท่ากันหมดเลยเนาะ
เข้ากันเลยมันมันพุ่ง
มันสินั่นเลย้
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์
บ่เกิด
ถามว่าถ้าสูตรนี้ถ้าคนอื่นจะเอาไป
หญ้าผมก็บ่ได้ถอนนี่อาจารย์นี่
เอาไปทำตามได้ไหมเนี่ย
ผมกบไปเลยนี่
เผยแพร่
ได้ไหมคุณ
สูตรเนี้ย ถ้าคนอื่นจะเอาไปทำตามได้ไหมเนี่ย
หวง
ได้โอ้ย
หวงลิขสิทธิ์ไหม
โอ้หัว
ไม่ห่วง
หวงไหมเออ
โอ้ไม่หวง
อยากจะพูดให้คนอื่น
ไม่หวงไม่หวง
ทีนี้
รู้
อ่า
ทีนี้
เนี่ยทำแบบนี้
โอ้ทีนี้ผมถามคำเดียว เปลี่ยนกันกับผม
มาฟังด้วยกันเดี๋ยวจะบอกวิธี
เนี่ยอย่างนี้
อันนี้ของไร่ของ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เอา
คุณทวี
สวนกัน
เนี่ยพูดอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เอาไปทำเอง
เดี๋ยวบอกอีกทีดิถ้าใครอยากมาดูบอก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 ที่อยู่บอกที่อยู่หน่อย
อืม เออ
ครับบอกที่อยู่ผมก็ นายทวีชัยชาญบ้านปกเปือย
อืม เออ
สองร้อยสาม
อืมตำบล
หมู่สอง
อืม
บ้านปกเปือยตำบลป่วงเปือยอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ
เออหมู่สองหมู่สอง อ่า อ่า
ครับมาดูได้ครับ
อ่า
เออ
ของทวีชัยชาญบ้านโป่งเปือยนะครับ
เออ น่า
เนี่ย
ทำทุกทุกต้นแล้วใช่ไหมคะทำทุกต้น
ผมจะทำทุกต้นทำทุกต้นเพราะว่ามันน้อยแค่สามร้อยเนี่ย
อืม อืม
เราทำได้
อันนี้สามร้อย
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรวมทั้งหมดมันกี่ร้อยนะ
เราต้อง รวมทั้งหมดสามร้อยอาจารย์
สามร้อยเหรอเห็นว่าจะปลูกปี
ครับ
ปี
หน้าเท่าไหร่
จะปลูกปีหน้า
หน้าปีหน้าปีหน้า
ห้าร้อยขึ้นไปหรือพันเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูแล้ตัวนี้ก่อนจุดนี้ก่อนต้อง
โอ
อ๋อรู้รู้ว่างามแล้ว
ดูแลไปเรื่อย ครับเอองามแล้ว
แล้วแล้วแล้วหลาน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 จะปลูกอีกเท่าไหร่นะปีหน้าเห็นว่า
เขาว่าจะเพิ่มอีกเขาเอามาแล้วสี่ร้อยเท่าไหร่สี่ร้อยแล้ว
เห็นว่าจะ เป็นเป็นพันแล้ววันนี้
สี่ร้อย
อ่าปีอ่า
สี่ร้อย
ห้าร้อยห้าร้อยห้า
รอบ
เออ
สิบกว่า
อ่า
ห้าร้อยแล้วเออห้า
รอบก่อน
อ่า
ร้อยกว่า
ห้าร้อย
รอบรอบสองเนี่ยมาสี่ร้อยห้าสิบ
เขาจะมาอีกห้าร้อยจะเป็นพันหนึ่งพอดี
เออ แล้วปีหน้าเห็นว่าจะเอาเป็นเท่าไหร่
ประมาณห้าร้อยปีหน้า ผมว่าจะ
เป็นพันละ
เอาเป็นพันไอ้โลไอ้ต้นยางข้างบนเนี่ยออกหมดเลย
เดี๋ยวตื่นมาเนี่ยมาดูโกโก้ก่อนเลยใช่ไหมเนี่ย
อ๋อเป็นพัน
เวลากรีดยางก็ดูเก๊ดูแมลงจะตอมมันไหมดูเพราะว่าเราก็
เออ
เอฆ่าไปด้วยไอ้พวกแมลงปีกแข็ง
ใส่ใจ
คือสรุปแล้วจริงๆเนี่ยไอ้ปุ๋ยเรากับฮอร์โมนเราเนี่ยผมคิดว่านะคนที่ไปใช้แมลงมันไม่กวนอ่ะ
เราต้องดูมัน ว่า ครับ
มันน่าจะช่วยได้เยอะนะ
ไอ้ ครับช่วยได้เยอะอยู่อาจารย์
เนาะ คือไม่รู้นะคือคนที่ไม่ใช้เลยเนี่ยมันพุนเลยอ่ะ
ครับ
แต่คนที่ใช้อาทิตย์ละครั้งมันก็ออกมาอย่างเงี้ย
ครับ
ของเนี่ยของสมควรมันก็มีนะ
มีมั่ง
มันก็มีอย่างเงี้ยมันเออมันก็กัดอย่างเงี้ยมี
เนี่ยมีมั่ง
อืม
บ้างแต่มัน
มีมั่งธรรมดา
มีมีบ้างอาจารย์
แต่มันไม่เหมือนคนอื่นอ่ะ
เออเออ
อ๋อ
ที่คนอื่นไม่ใช้ปุ๋ยไม่ใช้ฮอร์โมนเรานะเอาเอาต้นไปปลูกนะ มันกินพุนเลยผมก็ไม่ทราบนะครับ
โอ้
แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่ผมศึกษาของเราอ่ะมันช่วยได้เยอะ
เราสรุปแล้วก็มีน้ำสำคัญที่สุดเนาะ
ครับครับใช่
อ่า
แล้วก็ปุ๋ย
หน้าแล้งเนี่ยน้ำสำคัญ
น้ำปุ๋ย
ปุ๋ย
ที่สุดหน้าแล้ง
ฮอร์โมน
ฮอร์โมน
ครับครับ
แล้วก็ใส่ใจใช่ไหมคะ
ใส่ใจ
ครับเราใส่ใจมันด้วย
แต่ปุ๋ยต้องรู้
ใส่ใจ
อืม
เนาะว่าเราปุ๋ยอะไร
ไอ้ต้นนี้มันเป็นโรคอะไรหรือเป็นอะไรเราต้องศึกษาแต่ละ
แต่แต่
อืม
ต้นอย่างเงี้ย
แต่แต่ว่าสู้ผมไม่ได้หรอก ใส่ใจแต่ผมใส่ใจตลอด เออ
ใส่ใจตลอดอยู่แต่ไม่ได้ใส่ใจกับเขาไม่ใส่ใจกับเขาจริงๆต้องใส่ใจตลอด
เออใส่ใจตลอดผมได้ใจ เออ เออ
เพราะ
คุณลุงนี่ได้สอนนะผมนี่ได้ใจ
แต่ไม่
เออเพราะ
เออ เพราะเพราะเพราะได้สอนถึงได้เป็นอย่างนี้ เอ
<laughs> อันนี้สอนกัน
อ สอนได้สอน
แต่อันนี้ได้
ได้ใจ
คุณนายใช่ไหมเนี่ย
คุณนาย
คุณนายสุดใจไง
พูดถึงคุณ คุณนายสุดใจ
เนี่ยเดี๋ยว
เออ
อันนี้ก็คุณนายสอนเออเอาเราอะ
มันเร็วออกแล้วเนี่ย กบไปเลยเนี่ยเนี่ย
สุดใจจริงๆ
คุณนายสุดใจ
ลากไม้ลากอะไรกบไปเลยเนี่ย
เอาเอาใจใส่สุดใจเลยใช่ไหม
ไม่ได้กวนวันนี้เขาไม่ได้เนี่ยเนี่ยกบมันก็แค่สกัด
อ่ะเดี๋ยวเรา คลิปนี้เดี๋ยวเรามาจบกันตรงนี้เนาะเพราะว่าเราเอ่อให้ดูการวิธีการ
ครับ
วิธี
ปลูกละ
วิธีการปลูกวิธีการทำ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวหัวหน้า
ครับ ครับ ก็ก็คืออย่างนี้แหละเอจังหวัดบึงกาฬเรา
สรุป
ผลที่ได้มาก็คืออย่างนี้
อืม
ครับ
อืม
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกร
ครับ
หันมาปลูกเพื่อเศรษฐกิจเศรษฐกิจตัวใหม่เนาะเราจะได้
แล้วปลูก อืมเศรษฐกิจก็ใหม่
ลืมตาอาปากได้หมดหนี้หมดสิน
ครับ ใช่
อ่า
เราจะได้ร่ำรวยพร้อมกัน
ครับ
ร่ำรวยพร้อมหน้าพร้อมตาทุกคนก็ร่ำรวย
ครับ
เออโอ้ยมันจะ happy อะไรขนาดนี้
สบายเลยจังหวัดเราถ้าปลูกด้วยกันโอ้ยทำด้วยกัน
เออ เอ ยเจอหน้ากันเอ
เนอะ
ยมีความสุข
มีความ
เดี๋ยว
เออต่างคนต่างรวยไม่เบียดเบียนกัน
สุขครับ
ก่อนที่จะรวยเนี่ยมันต้องรู้ว่า
ครับครับใช่ อืม
การขายยังไงราคายังไงมันถึงจะรวยเนาะ
ใช่
ถ้าเราบอกว่ารวยอุ้ยแล้วมึงขายกิโลเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ขายตรงไหนอะไรยังไงบอกวิธีการด้วยครับ
ครับก็คือที่เรา ที่บอกว่ารวยเนี่ยหนึ่งที่เรามั่นใจปลูกเนาะ
ปลูกก็
เรามีบริษัท
บริษัทของอาจารย์
รับซื้ออ่า
รับซื้อ
บริษัท
บริษัทของ
แล้วก็เออ
เค ยู เอ็น
อาจารย์ที่อาจารย์เป็นคนส่งเสริม
ของอาจารย์ ครับครับ
อ่า
อ่า
อาจารย์
ประกันราคาให้ขั้นต่ำสิบบาทผลสดหรือ
ครับ ครับ ครับใช่
เม็ด
มันไม่แห้ง
เมล็ดแห้ง
เมล็ดแห้งก็กิโลละร้อย
ก็กิโลละร้อย จริงๆไม่ซื้ออย่างนั้น
อืม
เออตอนนี้ซื้อ ผลสดก็ ตัดละสองหมื่นห้า
ร้อยยี่สิบห้ายี่สิบห้าบาทแล้ว
ไม่แพงอืม เออ
อ่ากิโลยี่ห้า
โลละยี่สิบห้า
ไอไอไอเม็ดแห้งนี่ก็
ครับ
อืมเม็ดแห้ง
แค่สองแสน
สองแสนก็สองร้อย
ตันละตันละ
เออ
ยี่สิบ
ตันละสอง
สองแสน
สอง
แสน
สองร้อย
ร้อย
เออ
โลละ
แต่ทีนี้ลูกมันน่ะลูกมันน่ะ
โอ้โลละร้อย
อืม
ครับ
ลูกละประมาณกี่ขีดเออ
อืม
ต้องทำได้ต้องทำได้อะ
ลูกหนึ่ง
ผมแต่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 ผมว่าถ้าต้นสภาพนี้นะ
เดี๋ยวต้อง
ผมว่าอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าเจ็ดขีด อย่างน้อยถ้าหน้าแรงนะถ้าหน้าฝนนี่
เดี๋ยวลองดูก่อน
โอ้ยเป็นกิโลเออ
ให้ได้ก่อนได้
ฮ่า
อ่า
ก่อน เดี๋ยวจะทดสอบ
อ่
ครับแต่
ให้ได้
า
จะให้ได้
แต่แต่ที่เราแต่เราเห็นแล้วเนาะ
อืม
ครับ
ว่ามันเจ็ดแปดขีดเนาะกิโลกว่าก็มีเนาะ
ครับ
ครับใช่
ใช่
แต่เล็กที่สุดคือสี่ขีดหน้าแรง
ที่ดู ครับ
อ่า
แต่ทีนี้ ผมว่านะบึงกาฬเนี่ยมันเป็นจังหวัดที่แบบ เหมือนใต้อ่ะ คือเราไม่ได้ดูถูกกันนะเพราะว่าเหนือกับใต้เนี่ย
ครับ
อันนี้เหนือสุดเลยแต่ติดกับฝั่งลาวเขาต้นไม้เยอะเนาะ
อืม อีสานเหนือ
อยู่กับริมอีสานเหนือ
อันนี้อีสานเหนือ
แต่ว่าดีไม่ดีไอ้
ริมโขง
เพราะว่า
อ่า
โกโก้ของ
ภูมิประเทศภูมิ
ใช
บึงกาฬเนี่ย่ดีไม่ดีเนื้อเป็นเนื้อเป็นอะไรดี
อ่า ครับ
ขนาดเนื้อยางก็ดีกว่าเขา
ครับผม
อ่
แล้วภาคใต้แล้ว
เพราะเพราะว่าเรา
านี่นี่นี่
โกโก้เราเนี่ยดีไม่ดี
ครับเพราะว่า
ครับครับครับ
เนื้อนี่อาจจะดีกว่าเขาอีก
ภูมิประเทศ บึงกาฬนี่ติดกับประเทศลาวก็มี
ไม่แน่ <laughs> ต่อไป
ใช่
ทรัพยากรมีภูเขามีป่าไม้เยอะ
ใช่ใช่
เราได้เปรียบหน่อยฝนดี
ภาคใต้เขาเรียกอะไรนะฝนแปด
ฝนแปดแดดสี่
แต่เราอาจจะเป็นฝนสิบ
โอ้ไปหานักเรียนนี่ล่ะ
ครับ
แดดหนึ่งก็ได้นะ
อ่า แต่โชคดีว่าจังหวัดบึงกาฬเนี่ย ฝนดีน้ำใต้ดินแล้วก็
ใช่
อ่า
มี
ครับ
น้ำใต้ดินดี
สามารถเจาะตรงไหนก็ได้
อ่า
อ่าหน้าแล้งปุ๊บเราก็ไม่มีเอเอบ่อน้ำธรรมชาติแล้วก็พึ่งบ่อบาดาลได้
เอออ้าวเชิญชวนเลยเชิญชวนเชิญชวนญาติพี่น้องเลย
ครับ เชิญชวน พ่อแม่พี่น้องนะ เกษตรกรหันมาปลูกพืชเศรษฐกิจตัวใหม่เพื่อเราจะได้เป็น ไอ เหมือนก็เหมือนเราปลูกป่า
อืม
แล้วเราก็มีรายได้
อืม
ที่ยั่งยืนเป็นมรดกตกทอด
แล้ว แล้วปลูกในผลไม้
ครับ
ครับ
ต่างๆในสวน
ปลูกสามารถ
แซม
ยางสวน
ปลูก
ได้
ปาล์ม
แซมได้ปลูก
แซมได้
อ่า
แซมได้ บางบางคนนี่ปลูกโละต้นยางออกเพราะยางมีราคาเขาไปปลูกต้นยางต้นต้นประดูต้นพะยุง
แต่แต่แต่ปลูก
สามารถเอาตัวนี้ไปแซมได้
แต่ปลูกแต่ปลูกโกโก้มันต้องมีไม้อื่นด้วยนะเพราะว่าเพราะบินพี่เลี้ยงอันนี้เราจะปลูกร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะหน้าแล้งอะนะ
ครับเป็นพี่เลี้ยง ครับผม อากาศตอนนี้มันร้อน
เพราะอากาศมันร้อนเพราะว่าใบอันเนี้ยมันบาง
มันบางบาง
มันจะถูกแดดนะมันจะไหม้
ครับ
แต่ห้ามอยู่สองอย่างเดี๋ยว
อ่ะบอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
ห้ามอยู่สองอย่างคือไม้ไผ่
เออไผ่กับเออยูคาเพราะว่า
คือไฟตัด
ครับครับ
ยูคามันร้อน
มันร้อน
มันร้อนมันร้อนร้อนเนี่ยหมายถึงไม่ใช่แดดร้อนนะ
ครับ
อืม
ต้นเขากับรากเขา
รากรากเขาเป็นฝอยรากเยอะ
มันอ่ามันมันทำให้ร้อนอ่าอ่าครับอ่ะ บอกเบอร์ฮะ
ของผมอะเบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกสามหกเก้าครับ
อ่าครับของคุณทวีเชิญชวนให้มาดูที่เนี่ยเพราะว่าเป็นตัวอย่าง
ครับครับครับ
วิธี
ได้เลย
เชิญชวนครับพ่อแม่พี่น้องที่อยากจะมาดูก็มาดูกับผมนายทวีชัย
การที่สอนให้
มาดูตัวอย่าง
ชาญครับ ดูแต่ตัวดูตัวอย่าง
อ่า
บ้านเลขที่สองศูนย์สามบ้านโป่งเปือยตำบลโป่งไปโป่งเปือย
บอกเลย
<laughs> พูดผิด
อำเภอเมืองอำเภอเมือง
บอกให้บอกแล้วบอกให้ว่าวลาว
อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬครับ เออพูดกับอาจารย์ก็
อืม
หลงพูดไทยครับ <laughs> ในเว้าไทยครับ
กินกินแต่ข้าวเหนียว
ตก
อืม
ตก
นานๆกิน
นี่แหละ
ตก
ข้าวเจ้าที
ครับ
ลาว
เลยไม่ค่อยแข็งแรง
เชิญชวนมาเบิ้งครับอยาก
ใคร
พูดไทย
เบิ้
ว่าแข็ง
ไม่ค่อยแข็งแรง
งเศรษฐกิจน้ำกันครับ
แรงต้องเว้าลาว
ครับ
ตัวไม้ครับที่อาจารย์เรามาแนะนำนี่ครับ
ครับ
มาเบิ้ง
เป็นชีวภาพ
ครับ
ไอ้พวกใช้ชีวภาพครับ
ครับ
แบบนี้มาเบิ้งไอ้นั่นเป็นน้ำกัน
ครับมาเบิง
ปลูกโกโก้
มาเบิงมาส้มได้ครับ
ของไอ้
บ่แม่
หัวหน้าไก่หัวหน้าสมควรเนี่ยครับมาเบิ้งครับ
ครับบ่ บ่บ่แม่นโอ้จักไปไทยจักไปไทยอายุไสมามาลงเอามาเบิงครับอยู่ตำบลวงเบยครับปลูกแล้วครับตอนนี้สองเดือนครับ
นั่น
มีต้นต้นที่แท้จริง
ในสวนยางด้วยเนาะ
ครับปลูก
ใน
สวน
แซมในสวน
สวนยาง
เขาบอ
ยางครับ
ยางครับ
กว่า
นี่สวนยาง
ในสวนยางปลูกแล้วไม่
ครับ
เขาบอกว่าปลูกไม่โตอันนี้เราเห็นแล้วเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมไป
โตเนี่ย
อืม
ครับ
กี่เดือนนะต้นนี้
อาจารย์มาปลูกกับ
ปลูกมากี่เดือน
หลังตัวที่อาจารย์มาปลูกนี่ที่มาสองเดือนประมาณสองเดือนเนาะ
เออสองเดือนสองเดือน
ประมาณสองเดือนครับ
สองเดือน สองเดือนกูกลัว
ครับ
อ้าว
จะที่หามือผม
ครับ
เพราะอาทิตย์บอก
ก็
สองเดือน
เดี๋ยวมาพูดมาคุยกับผมกับ
อืม
ทีมงานผมนะ เบอร์ผมครับ ศูนย์ หก สี่ สาม ห้า เจ็ด ห้า เก้า หก แปด แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็ ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง หก หก สี่ สาม เก้า นะครับ มาโทรมาพูดมาคุยกัน แล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปหาพรรคพวกเพื่อนฝูง ก็ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับโกโก้จะได้ปลดหนี้ปลดสินกันอ้าวคลิปนี้ก็ขอฝากไว้กับญาติพี่น้องไว้เพียงเท่านี้สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
นี่